หลังจากที่เราได้เห็นความจำเป็นของการวางแผนการเงินทั้งในเรื่องของ need แล้วก็เรื่องของ wants ก็คือ financial freedom ไปแล้วนะครับ ในตอนนี้เราจะมาดูกันถึงกระบวนการแล้วแหละว่า แล้วถ้าจะวางแผนการเงินเนี่ย โดยทั่วไปเขามีกระบวนการยังไง ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบนะครับ แล้วก็กิจกรรมหลักๆ ในการวางแผนการเงินว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ต้องจัดการอะไรกันบ้างนะครับ ก็เพื่อให้เห็นภาพใหญ่ แล้วก็ในซีรีส์ตอนต่อๆไป ก็จะเป็นการลงในรายละเอียดครับว่าถ้าจะทำอย่างนั้นเนี่ย detail มันคืออะไรนะครับดังนั้นย้อนกลับไปที่ concept หรือว่าหลักการวางแผนการเงินก่อนว่าที่ในวิดีโอตอนแรกเราได้พูดไปนะครับว่ามันเริ่มจาก เป้าอยู่ไหน และเราอยู่ไหน จากนั้นก็พยายามจะปิด gap ตัวนี้ใช่ไหมครับ ด้วย action ต่างๆนะครับ ดังนั้นกระบวนการวางแผนการเงินเนี่ยมันก็จะล้อเอามาจากสิ่งนี้แหละครับ ล้อเอามาจากเป้า แล้วเราอยู่ไหน แล้วทำอะไรนะครับ ดังนั้นผมขอเอามาเขียนอย่างนี้นะครับ กระบวนการคร่าวๆเนี่ย กรณีที่เราวางแผนเองนะครับ ก็จะเป็น หก ขั้นตอนนี้นะครับ กรณีที่ไปวางแผนกับนักวางแผนการเงิน หรือว่าคนอื่นวางแผนให้ก็ก็จะแตกต่างจากนี้นิดหน่อย นะครับ แต่ว่ามันเริ่มอย่างนี้ครับ ทุกอย่างอย่างที่ผมบอกว่ามันไป center หรือว่ามันมีศูนย์กลาง อยู่ที่ เป้าหมายทั้งหมดนะครับ ดังนั้นอย่างแรกเลยของการวางแผนการเงินคือการ identify หรือการบอกมาให้ได้ว่าคุณมีเป้าอะไรนะครับ ตั้งมาเป้าต้องตั้งแบบไหน ตั้งให้มันดี เดี๋ยวตอนต่อไปเราก็จะคุยกันนะครับ พอตั้งเป้าเสร็จเนี่ยก็ list ออกมา ผมคิดว่า goal ต้องมี S นะครับ มันมันหลายเป้าแน่ๆ คนเรามีหลายเป้าครับ ไม่ ไม่จบที่เป้าเดียวหรอกนะครับ แล้วก็การวางแผนที่ดีควรจะวางให้ครอบคลุม ไม่ใช่วางเป็นทีละอันทีละอัน เช่นเอาเป้านี้ก่อนแล้วกันมีกำลังเท่านี้นะครับ เพราะบางเป้าเนี่ยบางทีมัน conflict กันหรือจริงๆมันทำไปด้วยกันได้ นะครับ ถ้าเราจะรออันนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปทำอีกเป้าหนึ่งบางทีมันก็จะช้าเกินไปนะครับ การอย่างแรกคือจะไปที่ไหนเนี่ยมันก็จะดึงมาซึ่ง step ที่หนึ่งของ process แล้วก็คือการกำหนดเป้านะครับ ถัดมาเราอยู่ที่ไหนครับ มันจะมาที่ step ที่ สอง และสามครับ สองและสามก็คือ เราอยู่ที่ไหน มันจะตอบได้ยังไง ก็คือต้องรวมข้อมูลมาก่อนครับ ข้อมูลส่วนใหญ่ที่รวมเนี่ย ก็จะเป็นข้อมูล อาจจะเป็นข้อมูลเชิงคุณภาพ เชิงคุณภาพ เช่น พวก ไลฟ์สไตล์ต่างๆ อะไรเงี้ยนะครับ โรคประจำตัว จริงๆมีเยอะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงในรายละเอียดต่อไปเรื่องของข้อมูล แต่ว่า เชิงคุณภาพนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ เอามาประเมินลักษณะ วิธีการที่เราจะใช้นะครับ ว่าเราเป็นคนอย่างเงี้ย อันนี้เหมาะ อันนี้ไม่เหมาะนะครับ แต่ตัวที่เยอะก็คือเชิงปริมาณครับ เชิงปริมาณเนี่ยมันก็จะต้องมาดูแล้วครับว่า ฐานะเราเป็นยังไง ฐานะที่นี่คือทรัพย์สินหนี้สินเราเป็นยังไงนะครับ ดูรายรับ ดูรายจ่ายต่างๆ ดูภาระต่างๆที่จะต้องเกิดนะครับ รายรับเกิดจากอะไรช่องทางไหนรายจ่ายมีอะไรบ้าง นะครับ เหลือเท่าไหร่เพื่อจะดูว่าจะได้เหลือดูว่าเอ๊ะถ้าเราจะต้องซื้ออะไรเพิ่มหรือลงทุนอะไรเพิ่ม มันจะทำได้แค่ไหนนะครับ พอ เก็บมาเนี่ยก็ต้องเอามาวิเคราะห์ครับเป็น step ต่อไปที่สามวิเคราะห์ว่า สิ่งที่เรามีเทียบกับเป้าแล้วมันเป็นยังไง นอกจากเป้าที่เราตั้งแล้วยังมีประเด็นอื่นๆที่น่ากังวลที่จะต้องไป address หรือไปจัดการอีกไหมนะครับ ถัดมาตรงข้อต่อไปครับว่าจะไปยังไงเนี่ย มันก็จะเริ่มนะครับว่าอ๋ออย่างแรกก็ต้อง step ที่สี่คือทำเป็นแผนออกมา ต้องมี detail บอกว่าแต่ละเป้า จะเดินยังไง ต้องทำอะไรบ้างทำเมื่อไหร่ ไปทำที่ไหนทำกับใคร นะครับ ก็จะเป็น process step ที่สี่ ขั้นต่อมาขั้นลงมือก็ไปทำตามแผนครับ ลงมือเสร็จเนี่ย การลงมือก็อาจจะเป็นเราทำเองหรืออาจจะต้องหาคนมาช่วยนะครับ หาคนมาช่วยหาผู้เชี่ยวชาญมาช่วย หรือบางอย่างเราทำเองไม่ได้ครับ เราต้องไปซื้อที่สถาบันการเงินก็ก็จัดการนะครับ ก็ พอได้เสร็จเนี่ย กระบวนการที่หกก็จะเป็นขั้นที่สำคัญครับ อันนี้ก็จะเป็น feedback loop ก็คือว่า เมื่อทำแล้ว แผนเนี่ยมันเป็นการ foresee หรือว่ามองไปล่วงหน้าใช่ไหมครับว่า อะไรจะเกิดขึ้นถ้าทำอย่างนั้นถ้าทำอย่างนี้นะครับ feedback loop ตรงนี้คือเรื่องของการติดตามและทบทวนเนี่ย monitoring and review review เนี่ยมันก็จะเป็นการไปเช็คครับว่าสิ่งที่เราทำนั้น ตรงตามแผนที่เราว่าไว้ไหม มันมี condition มีเงื่อนไขอะไรที่เปลี่ยนไหม กระทั่งบางทีเป้าเราเปลี่ยนไหมนะครับ วันแรกเราอาจจะตั้งเป้าที่ค่อนข้างต่ำวันต่อมาปรากฏว่าหน้าที่การงานก้าวหน้าเร็วกว่าที่คิด เราเริ่มมีความทะเยอทะยานมากขึ้น แผนมันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ พอแผนเปลี่ยนทุกอย่างมันก็ต้องไล่มาใหม่หมด ดังนั้น action หรือการ implementation เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปอีก นะครับ อันนี้คือกระบวนการคร่าวๆของการวางแผน ก็จะวนอย่างนี้ครับ วนไปเรื่อยๆ เป็นกระบวนการที่ไม่มีวันจบ คนที่วางแผนต้องทบทวนแผนอยู่ตลอดนะครับ อาจจะปีละครั้ง อาจจะปีละสองครั้ง อันนี้ก็แล้วแต่ความถี่ที่แต่ละท่านสะดวก นะครับ ต่อมาก็คือว่าเมื่อทำแล้วเนี่ย action หลักๆ ที่คนที่วางแผนการเงินจะต้องได้ทำเนี่ย จะมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆแล้วก็จะมีสี่กลุ่มนะครับสี่กลุ่ม ก็คือ ผมเขียนเป็นพีระมิดอย่างนี้เพื่อให้เห็นภาพว่ามันมีเรื่องของลำดับนะครับ ลำดับก็คือมีเรื่องของ foundation คือรากฐานอยู่ นั่นคือต้องสร้างตัวข้างล่างให้มั่นคง แล้วค่อยๆทำต่อไปนะครับ อย่างแรก action ที่กลุ่มที่ทำกันก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่า wealth creation หรือว่าการสร้างฐานะ การสร้างความมั่งคั่งนะครับ ถัดมาก็คือ wealth protection หรือการที่จะปกป้องรักษาเอาไว้นะครับ ถัดมาก็คือเรื่องของการ wealth accumulation คือการสะสมหรือการทำให้มันงอกเงย ทำให้มันเติบโตขึ้นมา และขั้นสุดท้าย คนเราเมื่อมีฐานะถึงจุดหนึ่งนะครับ เราเอาไปด้วยไม่ได้ใช่ไหมครับ ทรัพย์สมบัติเมื่อจะจากโลกนี้ไป มันก็จะต้องมีเรื่องของการส่งมอบ การส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังให้กับครอบครัวนะว่าจะส่งยังไงนะครับ นั้น action เหล่านี้มันก็จะเปลี่ยนออกมาเป็นการกระทำที่เป็นรายละเอียดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของการสร้างเนี่ย ในการวางแผนการเงินคงไม่ไปถึงการ ไปแนะนำบอก บอกผู้วางบอกคนที่มาวางแผนหรือ หรือสมมุติว่าผมเป็นนักวางแผนการเงินคงไม่ไปบอกลูกค้าครับว่า พี่ต้องเปลี่ยนอาชีพไปทำนั่นไปทำนี่นะครับ คือหลักๆเราพยายามจะ maximize หรือทำให้สิ่งที่เขาทำอยู่แล้วเนี่ยมันมีเงินเหลือออกมาได้ได้มากที่สุด ได้เป็นระบบที่สุด นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในขั้นการสร้างเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการไปจัดระบบการเงิน จัดระบบการเงิน ของเราก็ได้ครับว่า เอ่อเวลาเงิน จัดระบบการเงิน ว่าเวลาเงินเข้ามาเราจะเก็บออมเท่าไหร่ เก็บยังไง เอาไปเก็บไว้ที่ไหน วางยังไง อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ บัญชีต้องแยกเล่มไหมนะครับ ไม่ใช่ว่าบัญชีเล่มเดียวใช้ทุกเป้าหมายเอามารวมในบัญชีนี้หมดแหละ นะครับ จริงๆการแยกก็จะดีกว่า ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดต่อไปในตอนต่อๆไปนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการจัดระบบการเงิน อาจจะเป็นเรื่องของการ บริหารสภาพคล่องนะครับ เงินสดหรือสินสินทรัพย์ที่มันมีความคล่องตัวเนี่ยเราจะจัดการยังไง เอาไปไว้ที่ไหนนะครับ จะใส่ไว้ในออมทรัพย์อย่างเดียวไหม หรือว่ามีเครื่องมืออื่นที่เราควรรู้จัก เช่น กองทุนรวมตลาดเงินหรือว่า Money Market Fund อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ถัดมาก็อาจจะมีเรื่องบริหาร เรื่องหนี้นะครับ คนเราทุกคนโดยทั่วไปเวลาจะมีบ้าน หรือจะใช้ชีวิตประจำวันก็มักจะมีหนี้อยู่แล้วครับหนี้บัตรเครดิตหนี้บ้าน จะบริหารยังไงให้หนี้หมดเร็ว ก็จะได้มีเงินเหลือมากขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น action หลักๆที่เราทำกันในในส่วนของ wealth creation นะครับ ถัดมาเมื่อ เราทำ wealth creation จนมีเงินเหลือที่มากขึ้นแล้ว มีกระแสเงินสดที่จะเอามาใช้ทำเรื่องต่างๆได้มากขึ้นแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่น เราก็จะมาดูเรื่องของการที่จะ protect มันเอาไว้ครับ ในในแง่ของการ protect เนี่ย บางท่านก็เรียกว่าตรงนี้มันคือ risk management มันคือการบริหารความเสี่ยง นั่นคือเราอย่าเพิ่งไปลงทุน อย่าเพิ่งไปทำอย่างอื่น แต่ต้อง ต้องดูเรื่องความเสี่ยงก่อนว่า เมื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เราได้ protect ทรัพย์สินของเราต่างๆ ไว้ดีแล้วหรือยัง เพื่อที่จะว่าเดี๋ยวไปลงทุนมันจะได้ไม่ต้องไปกระทบนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ในขั้นการปกป้องนี้ก็อาจจะรวม action ต่างๆ เช่นการเตรียมพวก Emergency Fund หรือว่าการเตรียมเงินสำรองต่างๆนะครับว่าเราจะเตรียมเท่าไหร่เตรียมยังไงนะครับอาจจะพูดถึงเรื่องของการวางแผน พวกประกันนะครับว่าประกันเราต้องมีอะไรบ้าง ชีวิตสุขภาพทรัพย์สินรถบ้าน อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับถ้ามีต้องทำอะไรทำเท่าไหร่ทำถึงเมื่อไหร่อย่างนี้เป็นต้น นะครับ ออ พอสร้างแล้ว protect มันเอาไว้แล้วเนี่ย เราก็ถ้ายังมีเงินเหลือซึ่งซึ่งเราก็พยายามจะให้มันมีเงินเหลือนะครับ เหลือเสร็จเนี่ยเราก็จะมาทำขั้นต่อไปก็คือทำยังไงให้มันเติบโตงอกเงยได้นะครับหลักๆตรงนี้ก็จะเกี่ยวข้องอย่างมากกับเรื่องของการ ลงทุนหรือ investment นะครับลงทุนมันก็มีหลายแนวทางนะครับลงทุนจะลงทุนโดยตรงจะลงทุนผ่านเครื่องมือต่างๆจะลงทุนแบบที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีจะลงทุนแบบ จริงจังระยะยาว จะลงทุนแบบเล่นซื้อขาย trading อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก็มีรายละเอียดของมัน นะครับถัดมา พอเงินเติบโตงอกเงยพอสมควรก็จะเป็นเรื่องของการส่งมอบส่งมอบมันก็จะเป็นเรื่องของ เช่น เรื่องของพินัยกรรมนะครับ เรื่องของพินัยกรรมเรื่องของการกำหนด ผู้รับผลประโยชน์ ในสินทรัพย์ต่างๆเช่น ในประกันในอะไรต่างๆที่เราถืออยู่นะครับก็ action เหล่านี้ก็จะเป็น action มาตรฐาน action ปกติที่ยังไงซะคนที่วางแผนการเงินก็ต้องผ่านสิ่งเหล่านี้ครับสังเกตว่ามันจะกว้างนะครับ บางคนพอมาเรื่องการเงินก็จะไปโฟกัสที่เรื่องการลงทุนเป็นหลัก นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรเพียงแต่ว่ามัน การวางแผนการเงินนั้นมีขอบเขตที่กว้างกว่านั้นแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าทำอย่างครอบคลุม เวลาไปลงทุนแล้วเนี่ยมันจะเป็นการลงทุนที่เรามั่นใจ เป็นการลงทุนที่เราสบายใจมีความสุขกับมันแล้วก็โอกาสที่จะบรรลุเนี่ยมันก็จะมากกว่าการมุ่งไปที่การลงทุนอย่างเดียวนะครับดังนั้น personal finance จะรอบด้านกว่า ผลจากการทำสิ่ง รอบด้านเหล่านี้ทำให้มันต้องยุ่งเกี่ยวกับ product และสถาบันการเงินที่หลากหลายมากครับ จริงๆหลายอย่างก็แยกไม่ชัดว่าใครขายอะไรนะครับแต่นี้ผมพยายามจะแยกให้ให้แบบขาดขาดไป อ่ะอย่างธนาคารมาเกี่ยวอะไรครับอ๋อเดี๋ยวเราต้องมีเงินฝาก เงินฝากมีทั้งออมทรัพย์ออมทรัพย์พิเศษ ฝากไม่ประจำอะไรต่างๆฝากประจำ นะครับสินเชื่อต่างๆหนี้บ้านอะไรเงี้ยก็ต้องไปทำที่ธนาคารใช่ไหมครับรีไฟแนนซ์บ้านอะไรต่างๆประกันภัยประกันชีวิต ก็เกี่ยวหมดครับเดี๋ยวนี้ประกันแบบควบการลงทุนก็มีแล้วนะครับ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนหรือว่าบลจ.ลงทุนกองทุนรวม ถ้าไม่ลงทุนตรงก็ต้องลงผ่านกองทุนรวม มีเงินเยอะหน่อยอยากจะเปิด private fund กองทุนส่วนบุคคลนะครับหรือว่าบริษัทมีสวัสดิการเพื่อการเกษียณให้ในรูปกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอันเนี้ยจริงๆแล้วก็ผ่าน ผ่านบลจ.นะครับ บริษัทหลักทรัพย์ อยากซื้อตราสารหนี้โดยตรงอยากซื้อหุ้นอยากลงทุนในอนุพันธ์หรือ derivatives ก็ต้องผ่านบริษัทหลักทรัพย์นะครับอื่นๆเช่นสหกรณ์ออมทรัพย์กบข.หรือกระทั่งเรื่องภาษีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสรรพากรอะไรต่างๆเป็นต้น สังเกตว่าการวางแผนการเงินเนี่ย มัน involve หรือเกี่ยวข้องกับ สินค้าและบริการที่หลากหลายมากนะครับดังนั้น มันจำเป็นที่เราจะต้องศึกษาหาความรู้ ถึงจุดหนึ่งเราจะไม่ใช่มีแค่ธนาคารพาณิชย์แห่งเดียวไม่ใช่มีแค่ประกันแห่งเดียวเราก็จะต้องเปรียบเทียบได้เลือกให้เหมาะกับเราได้อีกต่างหาก นะครับ